น้ำฝรั่งสดๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เราจะพาไปทำน้ำฝรั่งกันนะคะ วันนี้เราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือฝรั่งที่เราซื้อมาวันนั้นนะคะ เราจะเอามาหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะตัดตรงกลางด้วยนะคะ เพื่อให้เขาปั่นง่ายนั่นเอง เตรียมมาเคี่ยวน้ำตาลเลยค่ะ ใส่น้ำตาลกับน้ำนะคะ เคี่ยวให้เขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากน้ำตาลเขาละลายแล้วนะคะ ลองสังเกตดูดีๆนะคะ พอเขาละลายแล้วเขาจะเดือดนิดๆ เราจะทำการปิดเตารอให้น้ำเขาเย็นเลยค่ะ หลังจากนั้นเราเทฝรั่งของเราค่ะ ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อม น้ำที่เขาเชื่อมน้ำตาลเมื่อตะกี้นะคะ เราจะรอให้น้ำเชื่อมเราเย็นก่อนนะคะ จะใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เราจะปั่นให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ ปั่นให้เขาละเอียดเลยนะคะ เรามาดูสิคะว่าเป็นแบบไหน ว้าว ละเอียดมากเลยค่ะ ปั่นให้หมดทั้ง อ่ากะละมังของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะถ่ายใส่กะละมังของเราอีกหนึ่งใบ หลังจากปั่นหมดแล้วนะคะ เราจะมากรองค่ะ เอาแต่น้ำนะคะ ใยๆของอ่าฝรั่งเราจะไม่เอานะคะ ขั้นตอนนี้เราจะบีบๆเอาแต่น้ำค่ะ แต่เราจะเอาใยๆของฝรั่งไปปั่นอีกรอบนะคะ เพื่อให้น้ำเขาอ่าเข้มข้นค่ะ บีบให้หมดเลยค่ะ บีบให้หมดเลยค่ะ เอาแต่น้ำค่ะ เราก็จะได้น้ำสดๆแล้วนะคะ หลังจากนั้นที่เราอ่ากากอ่าฝรั่งนะคะ เราจะมาใส่น้ำเชื่อมใส่น้ำเปล่าปั่นอีกรอบนึงนะคะ ปั่นให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำมากรองอีกทีนึงนะคะ เขาค่อนข้างจะละเอียดมากเลยค่ะ เราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ ใยๆเราจะไม่เอาค่ะ เราจะเอากากๆแบบนี้ทิ้งไปหมดเลยค่ะ ค่อนข้างจะได้น้ำเยอะนะคะ ก็จะเหลือแต่กากๆเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เราจะไม่เอานะคะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ จะได้น้ำข้นๆเยอะเลย หลังจากนั้นเราชิมดูถ้าไม่หวานเราเติมน้ำเชื่อมค่ะ เติมเกลือไปเล็กน้อยค่ะ เราก็จะได้น้ำฝรั่งสดของเราแล้วนะคะ สูตรนี้ก็สามารถทำขายได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมากรอกใส่ขวดไว้ทานได้เลยค่ะ เราทำค่อนข้างเยอะ เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นทานได้หลายวันนะคะ ใส่ขวดแบบนี้ก็สะดวกสบายต่อการทานด้วยนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ น้ำฝรั่งของเราก็จะหอมสด แล้วก็หวานน้ำเชื่อมมากเลยค่ะ นี่คือน้ำฝรั่งของเราจ้า น้ำฝรั่งสด หอมยั่ว ดื่มทีไรก็ชื่นใจค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดื่มให้ดูนะคะ สดชื่นมากจ้า